ลึกเข้าไปในป่าดงพญาไฟ ที่ล้อมรอบด้วยขุนเขาและทุ่งหญ้า มีตำนานเล่าขานถึงมนุษย์หมาป่า สัตว์ร้ายที่ปรากฏในคืนพระจันทร์เต็มดวง ผู้ใดหลงเข้าไปในป่าคืนเช่นนั้น จะไม่มีวันกลับออกมาเหมือนเดิม บางคนหายสาบสูญไป บางคนกลับมาพร้อมกับรอยแผลฉกรรจ์บนร่างกาย แต่จำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลายสิบปีก่อน หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมป่าดงพญาไฟ เคยถูกกลุ่มโจรป่าปล้นและฆ่าฟันอย่างเหี้ยมโหด ในบรรดาชาวบ้านที่หนีตายนั้น มีชายคนหนึ่งชื่อยศ เขาถูกโจรป่าทรมานอย่างทารุณ และทิ้งไว้ในป่ารกร้าง ใกล้บึงน้ำ ชาวบ้านเชื่อว่าเขาเสียชีวิตแล้ว แต่ไม่มีใครรู้เลย ว่าในคืนเดือนเพ็ญเขาได้ฟื้น ขึ้นมาด้วยคำสาปของพญาเสือสมิง เขากลายเป็นมนุษย์หมาป่า ครึ่งคนครึ่งสัตว์ ร่างกายเต็มไปด้วยขนสีดำ ดวงตาสีเหลือง เรืองแสง ฟันแหลมคม ดังเขี้ยวของสัตว์ป่า เลือดจะชำระทุกสิ่ง คำสาปนี้ก้องอยู่ในหัวของยศทุกคืน เขาไม่สามารถควบคุมตนเองได้ ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง เขาจะออกล่าและกระหายเลือด ตำนานมนุษย์หมาป่าถูกเล่าต่อกันมาหลายรุ่น จนกระทั่งวันหนึ่ง ไอ้เก่ง ไอ้ชด และไอ้หนาน และบุญ สามนายพรานฝีมือฉกาจจากหมู่บ้านใกล้เคียง ได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ มันก็แค่ตำนานหลอกเด็ก ข้าจะไปจับมันมาพิสูจน์ให้ชาวบ้านเห็นว่ามันไม่มีจริง ไอ้เก่งพูดอย่างมั่นใจ เอ็งระวังไว้เถอะ ข้าเคยได้ยินเสียงมันในป่า มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น หนานบุญเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทั้งสามเตรียมอาวุธครบมือ ปืนไรเฟิล ลูกธนู และดาบพร้อมคาถาป้องกันตัวจากหมอผีในหมู่บ้าน ก่อนออกเดินทาง เข้าสู่ป่าดงพญาไฟในคืนพระจันทร์เต็มดวง เมื่อพระจันทร์ลอยเด่นบนท้องฟ้า ป่าเงียบสงัดจนน่าขนลุก เสียงลมหวีดหวิวทำให้ต้นไม้ไหวเอน ขณะพวกพรานสามคนก่อกองไฟเพื่อเตรียมตั้งแคมป์ เสียงคำรามดังก้องขึ้นจากความมืด ฮ่อ ว้าว ว้าว เอ๊ะ นั่นมันอะไรกันวะ ไอ้ชดถามด้วยน้ำเสียงสั่นกลัว ตั้งสติไว้ มันต้องอยู่ใกล้ๆนี่แน่ ไอ้เก่งยกปืนขึ้น เตรียมพร้อม ทันใดนั้นเอง เงาดำใหญ่ พุ่งออกมาจากความมืด ร่างนั้นมีขนสีดำสนิท ดวงตาเหลือง จ้องเขม็ง พร้อมกับเขี้ยวแหลมคม มันคือ มนุษย์หมาป่า ที่ตำนานกล่าวถึง ไอ้เก่งยิงปืนทันที กระสุนเฉียดหัวมนุษย์หมาป่าไปเพียงนิดเดียว แต่มันไม่สะดุ้งสะเทือน แม้แต่น้อย มันกระโจนใส่ไอ้ชดด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ ใช้กรงเล็บฉีก กระชากจนร่างของไอ้ชดกระเด็นไปไกล เลือดสาดกระจาย ไอ้ชด ไม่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  นานบุญตะโกนด้วยความตกใจ ก่อนยิงธนูใส่มัน ธนูปักเข้าที่ไหล่ของมัน แต่มันกลับดึงออกและคำรามด้วยความโกรธ เราต้องหนีแล้ว นานบุญหันไปบอกไอ้เก่ง แต่ก่อนที่พวกเขาจะหนีไปได้ มันกระโจนเข้าใส่กองไฟ และใช้กรงเล็บฟาดกระจุยกระจาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อและไม่คาดคิดมาก่อน พอถึงรุ่งเช้า ชาวบ้านที่ตามหากลุ่มนายพราน พบเพียงกองเลือดและเศษเสื้อผ้า ไม่มีร่องรอยของไอ้เก่งไอ้ชด หรือหนานบุญ มีเพียงเสียงก้องกังวานในป่า เลือดจะชำระทุกสิ่ง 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 ชาวบ้านหวาดกลัวและปิดปากเงียบ ไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าดงพญาไฟอีกเลย ส่วนตำนานมนุษย์หมาป่าก็ยังคงเป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีใครกล้าพิสูจน์ เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องราวก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ นี่เป็นเพียงนิยายที่แต่งขึ้นนะคะ เพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ความกล้าบ้าบิ่นและการท้าทายอำนาจของสิ่งลี้ลับ อาจนำไปสู่หายนะที่ไม่มีวันหวนกลับ ฝากไว้ให้คิดค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องถัดๆไปค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ